โดยถ้าเรารอด phase นี้ไปนะครับมันน่าจะเหนื่อยนะครับมันน่าจะเหนื่อยแล้วเราน่าจะจับมันได้แล้วน่าจะไม่มีอะไรทำอะไรเราได้เพราะเรามีไอ้ฝูงนี้อยู่นะครับ เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เรดอะนิมอล อีกเช่นเคยโดยวันนี้มันมีอีเวนต์อัปเดตมาใหม่ด้วยเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอะไรอะ Everdawn อัปเดตนะครับเป็นเกี่ยวกับพวกสัตว์แฟนตาซีสัตว์เก้าหางมีตัวอะไรแบบเข้ามาเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบเทพนิยายตัวแบบว่าน่าอยู่ในพวกนิยายอะไรเงี้ยเป็นมังกรเป็นเก้าหางเป็นคิเมล่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ว่า <laughs> เหตุผลที่ทำคลิปช้านะครับทุกคนจำอีเวนต์ทะเลทรายได้ไหมครับอีเวนต์ที่เราต้องหาหยดน้ำมาแลกไอ้อนูบิสนะครับคือผมแลกไม่ทันเว้ยแต่ว่าผมหาหยดน้ำครบ 80,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วจริงๆอาจจะทำคลิปนี้ลงตอนวันจันทร์อังคารแล้วแต่ว่าพอเข้าเกมมาวันจันทร์กะว่าจะทำคลิปอนูบิสครับแต่ก็อีเวนต์มันไปแล้วครับคือมาไวไปไวมากทั้งๆที่ผมเก็บหยดน้ำไว้ครบแล้วผมแค่ไม่ได้ทำคลิปผมเลยยังไม่แลกไว้โอ้โหแบบโคตรเสียดายเลยอุตส่าห์ AFK แบบหยดน้ำไว้ตั้งนานนั่นแหละครับเป็นสาเหตุทำให้คลิปนี้มันออกมาช้านิดหนึ่งเพราะว่าหมดไฟครับเกิดอาการหมดไฟค่อยๆนิดหน่อยครับผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะครับเรามาลุยอีเวนต์ใหม่กันดีกว่านะครับมันมีแผนที่มาใหม่ด้วยเป็นแผนที่ Everdawn นะครับราคา35 ล้านครับหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับมันมีให้แค่2ตัวครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับผมไม่รู้นะครับว่าอีเวนต์มันมีแค่นี้หรือเปล่าครับมีตัวเนี่ยมิโนทอร์นะครับ 95% นะครับแล้วก็มี Hydra นะครับก็ 5% ครับไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้มันจะมีแค่2ตัวหรือเปล่าแต่ว่าตัวพวกตัว shiny มันก็มีนะครับคือผมไม่รู้หรอกว่าอีเวนต์นี้มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเพราะว่าหลังจากที่ผมเกิดอาการหมดไฟควยห้อยไปผมก็ <laughs> ไม่ได้สนใจแบบนี้เลยนะคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลยแบบว่ามันเกิดอาการเซ็งอ่ะคือแบบว่าผมพลาดอนุบิสไปทั้งๆที่ไอหยดน้ำผมมันครบแล้วนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้ผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะอาจจะได้ Hydra กับมิโนทอร์แน่ๆแหละเลือกด่านได้เหรอโอ้ยเข้ามาใหม่นะครับเราสามารถแบบเลือกด่านที่จะไปเล่นได้นะครับที่ผมบ่นเมื่อคลิปที่แล้วครับว่าด่านมันมีเยอะเกินไปอ่ะทำให้เราหา biome ใหม่ยากนะครับ GM อาจจะได้ยินเสียงผมฉะนั้นก็เอาเลยครับด้วย map ที่เราจะเลือกไปน่าจะเป็นอันนี้นะครับ Everdawn นะครับ Tundra นะครับ Savanna ไหม Savanna ก็ง่ายอยู่นะ Savanna แล้วกันครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นอะไรดีอ่ะก็ดูแบบน่ารำคาญทุกอันเลยเอาเป็น desert ไหมโอเค desert ก็ได้น่าจะง่ายอยู่นะครับเอาละไม่เป็นไรครับเราเกิดมาที่ biome ทะเลทรายนะครับข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็น Everdawn แล้วปะนู่นอ่ะไม่รีบครับไม่ซีเรียสตาแรกอุ้ยมิโนทอร์ปะ โอเคจับมิโนทอร์กันนะครับโอ้โหจับยากมากครับโอ้โหเกรดดูเห็นเกรดไหมครับเกรดขึ้นช้ามากให้ตายเถอะดูเหมือนว่าจะมีแต่มิโนทอร์นะครับไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่าโอ้ย Hydra ว่ะ Hydra เกิดข้างงั้นเอา Hydra ก่อนก็ได้ยังไง Hydra มันก็แบบว่าเปอร์เซ็นต์เกิดน้อยกว่าครับเอา Hydra ก่อนแล้วกันมิโนทอร์ช่างมันครับโอ้ย map นี้มันสวยนะครับมีแบบว่าคริสตัลนะครับแล้วก็ต้นไม้หลากสีมากมายนะครับพื้นมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นเป็นน้ำปะอันนี้เป็นน้ำน่าจะเป็น feel เป็นน้ำนะครับสีฟ้านี่แล้วก็เป็นแบบว่าพื้นดินนะครับให้โทนแบบว่าโทนเขียวๆเย็นๆน่ะดูเป็นโลกเวทมนต์ดิเกรดขึ้นช้ามากเลยว่าอยู่ทำไมมีแค่2ตัวนะครับถ้ามีสัก5 6 7 8 ตัวน่าจะยาว1ชั่วโมงครับคลิปนี้โอ้ย Hydra มันค่อนข้างจะช้าอยู่นะครับมีนกอีก่อยวิ่งมาข้างๆนะนกอีก่อยวิ่งนำเราไปแล้วนะ โอ้ย Hydra มันช้าใช้ได้นะเนี่ยโอ้ดีตัวใหญ่ซะเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนไปแล้วครับหนึ่งหัวใจนะครับมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ Hydra มันตัวใหญ่เกินนะครับคือหัวใจมันลดไปหนึ่งดวงนะครับหัวมันน่าจะหายไปหนึ่งหัวปะนี่ไงเห็นไหมหัวมันขาดขาดอะมีรอยขาดขาดด้วยเออว่ะเท่ดีน่ารักดีครับเป็นกิมมิกเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าพวกมิโนทอร์พวกนั้นยังไม่หายไปเลยว่ะตอนนี้เราก็วิ่งมานานค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าไอ้พวกมิโนทอร์ข้างหน้าเรามันยังไม่หายไปเลยว่ะ นี่ขนาดแบบว่า 1,500 เมตรแล้วนะมันยังไม่หายไปเลยโอ้ไม่เต็มสักทีนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยจับนานจริงโอ้ได้แล้ว Hydra ลองชนดูนะครับเฮ้ยเอาผมนึกว่าหัวตรงกลางจะอยู่เป็นหัวสุดท้ายนะเจอ biome แล้วตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับมิโนทอร์เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะถ้าชนแล้วมันจะได้อะไรปะโอ้ยชนแล้วได้ว่ะได้ของอ๋อโอเคครับผมนึกว่าจะหัวแตกแล้วมิโนทอร์ผมเห็นฝูงวัวข้างหน้าไหมครับทุกคนเห็นฝูงวัวปะ วัวโหดมากเลยครับถือค้อนด้วยค้อนทองนะครับน่ากลัวมากวัวฝูงนี้ไม่ขวิดนะครับวัวฝูงนี้ต่อยนะครับอย่าไปยุ่งมันส่งเดชนะครับแต่เดินมากับฝูงวัวนี้ก็มีข้อดีอย่างนะครับทำให้สัตว์แบบว่าไม่ค่อยเกิดตามไหลทางนะครับทำให้เราแบบว่าไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะวิ่งชนตัวอะไรนะเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรเกิดเลยนะตอนนี้เราก็ถึง Everdawn อีกรอบหนึ่งแล้วครับดูเหมือนว่าเราใกล้จะได้วัวแล้วหลังจากที่เราวิ่งมาเกือบ 2,000 นะครับแต่วัวเราก็ยังไม่เสร็จเลยวัวตัวนี้มันเชื่องยากจริงครับแต่ว่าไอ้ฝูงวัวข้างหน้าเราเนี่ยวิ่ง วิ่งตามเรามันตั้งแต่ biome แรกนะครับยัน biome นี้ละยัน 2,000 เมตรแล้วครับไอ้วัวข้างหน้าเรายังอยู่เลยครับโถ่คงทนจริงๆวัวฝูงนี้ใกล้ได้แล้วครับน้องวัว โอ้ยได้แล้วนะครับมิโนทอร์นะครับหลังจากที่เราได้ไปวิ่งมานะผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้อง Hydra นะครับแล้วก็มิโนทอร์นะครับมาดูค่าสถานะกันดีกว่าครับโดย Hydra นะครับผลิตเงินอยู่ที่ 2,500 นะครับและมิโนทอร์นะครับ2,700นะครับเยอะกว่า Hydra อีกทั้งที่อัตราเกิดมันเยอะกว่านะครับมาดูกันที่ speed นะครับ speed มิโนทอร์นะครับอยู่ที่ 18 นะครับ speed Hydra อยู่ที่ 13นะโอ้โหเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยครับ เราไปตามล่าหามังกรกันดีกว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะรอบนี้ถ้าได้รอบนี้เลยก็ดีนะครับ 5,000 แล้วนก phoenix อยู่ข้างหน้านะครับ ต้องกระโดดจับให้ได้ โดดโอ้โหเกือบเลยนะเมื่อกี้หรือว่าเน็ตกากวะไม่รู้เหมือนกันครับเราต้องไปจนกว่าเราจะเจอไอ biome Everdawn นะครับเราถึงจะเจอมังกรนั่นพอแล้วโอเคครับนี่ไงมังกรขึ้นอยู่ว่าเราจะจับมันได้ไหม ได้แล้วครับโอ้โห ยากนะครับอดียากแน่เลยตัวนี้มองก็มองไม่เห็นนะครับ โอ้โหมองไม่เห็นโดนไปแล้วหนึ่งทีแล้วโอ้โหโดนไปแล้วครับหนึ่งทีนะครับโอ้โหไหวไหมนี่ โอ้โห ไม่ได้จริงด้วยนะครับในตอนแรกผมคิดว่าจะง่ายครับแต่ว่า <laughs> จริงแล้วไม่ง่ายเลยการจับมังกรโถ่เอ้ย เอ้า <laughs> อะไรวะครับกลับมาหน้านี้เฉยคืออะไรอ่ะไม่เดี๋ยวก่อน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 เอ้ยอัปเดต6แล้วเหรอจับไก่งวงแล้วครับอัปเดต 5.9 ยังไม่ทำเลยอัปเดตอะไรเนี่ยโอ้ my god อะไรเต็มไปหมด ว่ากันพรุ่งนี้แล้วกันนะ ไม่งั้นก็ไปลองดูเลยแล้วกันว่ามีอะไรในอีเวนต์ใหม่นะไปเอ้ยอัปเดตรูปภาพมาแล้วว่า เอ้ยอะไรน่ะอันนี้อีเวนต์อะไรครับอันนั้นตัวอะไรอ่ะคาเคนเหรอโอ้ my god อันนี้มันยิงอะไรมาเนี่ย โอ้เหมือนต้องหลบครับโอ้ my god อะไรมาใหม่เต็มไปหมดนี่มีหนวดปลาหมึกด้วยอะไรมาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมด เฮ้ยผมเจอคาเคนเจออะไรด้วยเอ้ย cerberrus เหรอ cerberrus เหรอโอ้ my god cerberrus ว่ะ เย่กี่ cerberrus ก่อนนะครับตัวอะไรมาใหม่ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีกิฟฟินอันนี้กิฟฟินน่าจะเป็นตัวในอีเวนต์นี้แหละครับน่าจะเป็นตัวใน map นี้ โอ้ปล่อยไฟครับปล่อยไฟทำลายสิ่งกีดขวางนะครับน่าจะทำลายแบบสุ่มด้วยแต่ว่าไม่ทำลายพวกสัตว์นะครับทำลายแค่สิ่งกีดขวางอย่างเดียวตอนนี้ได้มาประมาณ 80% แล้วครับ cerberrus ตัวนี้ชนสัตว์ได้ไหมกินได้ไหมเนี่ยกินวัวได้ไหมโอ้กินวัวไม่ได้ครับโอ้แต่มีเลือด4หลอดเลยว่ะเลือดเยอะมากนะครับ cerberrus โอ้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 วัวตัวเดิมเลยครับโอ้ จะหมดแหละจะหมดแหละโดนม้าลายโดนวัวโดนอะไรเนี่ยดูตัวดิโอ้โหไม่น่าจะแพ้นะไอ้สองตัวนั้นอ่ะคือน่าจะกินได้สบายนะครับทั้งม้าลายทั้งวัวนะครับเอาเลือดเราไป3หลอดแล้วมันจับนานอ่ะมันไม่ได้จับยากหรอกอย่าทำร้ายกันเลยนะไอ้วัวตัวเดิมวัวตัวเดิมนะครับวิ่งตามมาจากสวรรค์หน้านะครับอันนี้วิ่งโหดมากนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่านะตัวเฮได้แล้วครับ cerberrus ครับเข้า biome Everdawn แล้วครับโอ้ยอันนั้นอะไรอะคาเคนเหรอโอ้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 เปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ยโอ้ยเป็นคาเคนนะครับวิ่งตามไม่ทันเลยอะเร็วมากนะครับเฮ้ยไอ้กิฟฟินกิฟฟินกิฟฟินนะครับโอ้โอ้โอ้โห จับไม่ได้ด้วยซ้ำกิฟฟิน เอ๊บ ได้แล้วกิฟฟินเดี๋ยวหลังจากได้กิฟฟินแล้วผมขออนุญาตลงก่อนดีกว่าผมอยากรู้ว่าอีเวนต์นี้มันมีอะไรมาใหม่บ้างเราจะได้แบบว่าจับมันทีเดียวนะ ได้แล้วกิฟฟินขออนุญาตลงก่อนนะครับ เอาละหลังจากที่เราได้ไปตะลุยโลกเวทมนต์มาครับเรามาดูค่าสถานะของสัตว์แต่ละตัวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะโดยตัวแรกแบบที่เราจับมาหลังจากที่มันอัปเดตครับก็คือ cerberrus นะครับผลิตเงินอยู่ที่ 2,550 นะครับแล้วก็กิฟฟินใช่ไหมกิฟฟินผมผลิตเงินอยู่ที่ 2,750 ครับซึ่งผลิตเท่ากับมิโนทอร์เลยแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาจับตัวสุดท้ายกันก็คือ cthulhu นั่นเองหรือว่าคาเคนนั่นแหละที่เราไปเจอกันที่มันยิงลำแสงใส่เราจิ้วๆอ่ะผมได้ไปหาดูมาแล้วก็คือมันค่อนข้างจะบอกว่าจับง่ายก็ไม่ได้นะเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะผมบอกว่าไอ้นกฟาโรห์มันจับง่ายใช่ไหมแต่ว่าผมรอไป8ชั่วโมงเลยอ่ะแปลว่ามันไม่ง่ายเว้ยเอาล่ะรู้สึกเหมือนว่าวิธีจับมันอ่ะก็คือต้องหลบไอ้ลูกไฟจิ้วๆมันนะให้ครบนะครับแล้วก็มันจะมี3เฟสแล้วเราก็ต้องกระโดดไปจับมันครับซึ่งจับนานมากผมไม่รู้ว่าทีเล็กมันจะยากกว่าหรือเปล่านะหรือว่าไอ้ตัวนี้มันจะยากกว่างั้นเราเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปลองดูกันเลยดีกว่าโดยตัวที่ผมจะเอาไปนะเป็น cerberrus แล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับคือเรามีสิทธิ์เจอมันได้ตั้งแต่ biome แรกเลยนะครับฉะนั้นเราจะรีเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอมันโดย biome ที่ผมเลือกนะครับจะเป็น Everdawn นะครับเป็น desert นะครับเป็น tundra นะครับแล้วก็เป็น savanna นะครับผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่ามันจับง่ายอยู่ เอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปกันเลยดีกว่าทุกคนเห็น ping ไหมครับ ping ผมอยู่ที่ 1,200 นะผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ cthulhu มันมีสิทธิ์แบบว่าเกิดหลังจากที่เราเกิดเลยนะครับฉะนั้นเราไม่เจอเราจะรีเลยนะครับเราจะไม่สนใจอะไรนะครับถ้าเราไม่ได้เกิดมาใน biome Everdawn นะครับผมก็จะรีไปเรื่อยๆเลย เอ้ย cthulhu เกิดแล้วว่ะโอ้โหอันนี้ไม่ต้องแบบว่าเดินหาเลยนะครับคิดจะเกิดก็เกิดนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเราขี่นกฟีนิกซ์ไปถ้ามันพุ่งเดี๋ยวเราจะซวยนะครับเอาล่ะเป็นอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเลือดเยอะดี เป็น cerberrus นะครับ แต่มองไม่เห็นอะไรเลยวะ โอ้ my god <laughs> my god อันนี้คือ phase ที่1นะครับ phase ที่1มันจะยิงลูกกระสุนออกมาแบบนี้ครับมันจะจิ้ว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 อย่างเดียวนะครับก็ต้องรอ phase ที่2 phase ที่3นะครับ phase ที่2ก็คือการที่มันแบบว่าปล่อยหนวดปลาหมึกมานั่นแหละครับที่เราเจอกันในต้นคลิปป่าวะไม่แน่ใจครับกลางๆคลิปตอนนี้2หัวใจแล้วครับขี่ตัวเล็กๆดีกว่าครับเปลี่ยนเป็น phase ที่2แล้วนะครับเปลี่ยนเป็นหนวดปลาหมึก อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ พยายามอย่าโดนสัตว์ด้วยนะครับ ไม่ใช่อย่าโดนแค่หนวดปลาหมึกนะครับ คือถ้าเปลี่ยนตัวได้ก็เปลี่ยนตัวเลยครับ <laughs> ไอตัวนี้มันมีลมหัวใจหลอดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะซวย ขี่มิโนทอร์ดีกว่าครับ มิโนทอร์มีเลือดแบบว่าหลายหัวใจอยู่ ตัวเล็กด้วย เหมาะกับการใช้นะ เหมาะกับการใช้งาน หลบครับ หลบไปดิจิตอลนะครับ หลบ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  อันนี้เป็น phase ที่3แล้วนะครับ คือมันจะมาผสมผสมกันนะครับ มันจะมีทั้งไอ้จิ้วจิ้วนั่นแล้วก็เป็นมีหนวดปลาหมึกด้วยนะครับโดยถ้าเรารอด phase นี้ไปนะครับ มันน่าจะเหนื่อยนะครับ มันน่าจะเหนื่อยแล้วเราน่าจะจับมันได้แล้วก็ต้องอดทนครับ อดทนครับ หลบครับ หลบ ใช้สมาธิครับ เมมเมมคือมันจะไม่ได้ตรงผมพูดมากเนี่ยแหละ โอเคหนึ่งแล้วหนึ่งหัวใจแล้วครับจับ cerberrus ก่อนนะครับ เพราะว่า cerberrus หัวใจมัน4ดวงนะครับ เมื่อกี้มันหัวใจดวงเดียวแล้ว อันตรายมากนะครับ หมดแล้วครับ โอ้โห เน็ตกากครับ เน็ตกากครับ อยู่ดีเน็ตก็กากครับท่านผู้ชม คือตอนนี้มันเดินช้าอยู่นะครับ คือเราสามารถแบบว่าเข้าไปจับมันได้แล้วนะครับ พยายามจับมันให้ไวที่สุดก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้ามันยิ่งไปไกลนะครับ เราจะยิ่งจับมันยากนะครับ cerberrus อาจจะวิ่งช้าหน่อย แต่วิ่งถึงแน่ครับ รอก่อน ปึ๊บ กระโดด ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวขี่วัวก่อน แล้วก็พุ่งไป ถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึงขี่วัวก่อน ถึงไหม โอ้โห ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง ถามจริง ลองดูไหม เสี่ยงๆ ไป โอเค ไม่ถึงจริงด้วยครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยน cerberrus ตัวนี้ เป็นกิฟฟินก็ได้ครับเอ้ย โอ้โห ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับเอ้ย ถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ จับได้แล้วครับ ก็รอดูว่าจะไปถึงไหนนะครับ ขอให้ได้เลย take แรกครับ ขี้เกียจเล่นบ่อย ตอนนี้ 4,000 เลยครับ คือแบบว่ามันเร็วมากๆอะ ซิกแซกเพื่อลดความเร็วครับ โอ้ยมันกระตุกว่ะ กลัวจะไม่ได้ตรงกระตุกเนี่ยแหละ ซิกแซกเพื่อลดความเร็ว ดูดิพวกนี้มันวิ่งเร็วกว่าเราหมดทุกตัวเลยครับ พอมันวิ่งเร็วกว่าเราแบบนี้มันจะได้แซงเราไปครับ มันจะไม่ต้องมีตัวอะไรมาชนเรา อุ้ยนกฟีนิกซ์เกิดแล้ววะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังจับคาเคนอยู่เลยอะปุ่ม โอ้ ตัวเฮตัวเฮครับ เมื่อกี้ตัวเฮตัดเข้ามาแบบเสียวเสียวใกล้แล้วครับ ตอนนี้ได้ประมาณ 80% ละ ถ้าเรายังไปกับไอ้ฝูงข้างหน้าเราอยู่เรื่อยๆก็คงจะดีนะครับ น่าจะไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ เพราะเรามีไอ้ฝูงนี้อยู่นะครับ เคล็ดลับเคล็ดลับเลี้ยงไว้แล้วได้ดีนะครับ ไอ้วัวฝูงนี้ ได้เหอะ <laughs> มาขนาดนี้แล้ว ไอ้พวกนี้เลี้ยงเรามาขนาดนี้แล้ว ได้เหอะนะ แต่น่าจะได้ biome นี้แหละ เออ นี่ไงได้แล้ว Cthulhu นะครับ ไปลงดีกว่า ไม่เอาละเหนื่อยกลับบ้าน และแล้วนะครับเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องคาเคนหรือว่าน้อง Cthulhu ของเรานั่นเองนะผมคิดว่ามันไม่ได้ยากมากนะเพราะว่ามันคือ take แรกของตอนเช้าเลยคือผมตื่นมาตอนเช้าผมก็อัดเลย อัดเลยได้เลยนะใน take แรกเออก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่คือที่มันได้ง่ายๆเพราะว่าไอ้มันจะมีสัตว์ที่วิ่งตามเรามาเป็นฝูงๆอะที่ฝูงใหญ่ๆอะเออทำให้ผมได้มาง่ายๆนะครับเพราะผมใช้ step แบบว่าซิกแซกนะครับซิกแซกเพื่อลดความเร็ว <laughs> เออนั่นก็ใช้ได้นะสำหรับใครที่อยากแบบว่าจับสัตว์ง่ายๆก็เอา step ผมไปลองใช้ได้นะเอาล่ะมาดูความสามารถกันดีกว่าว่าคาเคนหรือว่า Cthulhu ของเราทำอะไรได้บ้างนะก็เป็นตัวระดับ shiny นะวิ่งอยู่ที่ 20 ถึง 26 นะก็ไม่เร็วไม่ช้าความสามารถนะครับคือทุกๆ 10 วินะครับจะ spawn คลื่นน้ำของมันอะแล้วก็น่าจะทำลายสิ่งกีดขวางแบบที่เราเห็นนั่นแหละครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ skill จิ้ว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 หรือว่า skill เสกหนวดของมันนะคืออะไรแต่เท่ชิบหายเลยคือถ้าเอาเข้ามาใน passive ได้ก็ดีนะครับโดยความเร็วที่เราได้มาครับก็อยู่ที่ 21 ครับคือแทบจะน้อยสุดอีกแล้วครับโอ้โถเอ้ยทำไมได้แต่ตัวน้อยสุดวะและการผลิตตังค์นะครับอยู่ที่โอ้โห 9,500 นะครับ เป็นรองแค่ phoenix ตัวเดียวนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าผลิตเงินได้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เกิดมาก็จะเสกคลื่นน้ำเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเดินช้านิดนึงบ่อยคลื่นน้ำใส่สัตว์ดูก็รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้ติดอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ากินสัตว์ได้ไหมลองกินสัตว์ดูนะครับ ข้างหน้าเดินถึงไหม กินสัตว์ไม่ได้นะครับ แต่ว่า skill มันก็ cooldown เร็วอยู่นะ ตัวนี้ก็ผมว่าวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงเลือดมาเยอะๆแต่ว่ามันวิ่งช้านะครับ บวกกับการทำลายสิ่งกีดขวางไม่ได้ช่วยให้เราไปถึง 5,000 เมตรได้ง่ายกว่าการที่กินสัตว์นะครับ นั่นแหละก็เลยคิดว่าไม่เหมาะกับการเอามาวิ่งเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะก็น่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็มันเป็นตอนช่วงเช้าแล้วแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ตื่นนะครับ เอาล่ะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ตัวอื่นมันคืออะไรบ้าง แต่ว่าไอ้ส่วนของ Cthulhu เนี่ยผมคิดว่าไม่ยากมาก แล้วทำไมมันกลายเป็นยูนิคอร์นวะ <laughs> ทำไมหน้าตามันกลายเป็นยูนิคอร์นวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะเป็น bug ละมั้ง เอาล่ะ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ตรงนี้ไปครับ บ๊ายบาย จบนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอมเมนต์ได้